เข้ามาไอ้ทำช่วย
เอาเอาฟิตเล่นกลางเนาะกูว่าเล่นกลางเนาะอย่าอย่า
มาเต้สเต็ปเดิมก็มึงไม่มีตัวช่วยนั้นนี่หว่า
ไม่เป็นไรกูมีตัวอื่น
พี่อย่าลืมนะเรามีคาราเต้
เฮ้ย
เต้ ต้องพิมพ์บอกอีกไอ้สัส
ไอ้ต้ามาอยู่มาอยู่ฝั่งไอเลดิ แล้วก็ฟิตมาอยู่ฝั่งไอ้นี่เออ จบไปได้ <laughs> ไอเลมันไม่ไปกูก็ไม่กูก็ไม่ว่าอะไรมัน
ค่ะ สัตว์สัตว์ อ้าวเดี๋ยวกีตาร์มึงอย่าเพิ่งทำอะไรก่อนมันต้องเป็นฝ่ายเคลียร์เคลียร์เคลียร์บอลก่อนเว้ย
กูเล่นตัวอะไรดีวะ อ๋อ
มึงก็ยิง เฮ้ยกูเคลียร์บอล เฮ้ย
เฮ้ยกูเตะได้ไปไกลว่ะเอ้ย
เฮ้ย อากีสลาตันโจ
โคตร
เฮ้ย
กูเตะเข้าประตูพี่นัท
คิดสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเตะ
เฮ้ยดีแล้วจ้ะเออ เอ้ย
เตะเข้าประตูตัวเอง
เอาแต่เข้ามาดูตัวเองไงเลย
ออฟฟิศเคยเห็นตอนนั้นฟีฟ่าฟีฟ่าไหมล่ะเราเล่นยังไง
ไม่เอาจำไม่ได้ไอ้สัส
อย่างนั้นแหละ
ไอ้ตาเตะเข้าประตูตัวเองโหหนัก
ช้าไปครับช้าครับ รอบอลมาบอลมึงจะมาเมื่อไหร่
บุกเข้าไปแล้วนะครับอือหือ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้ยเละ
ตายประตูรับ
เละขึ้นหน้านะครับโอ้โห
เฮ้ยเด้อ เซฟ
เฮ้ยเฮ้ย
เซฟ
เออ กูจะบอกได้ทีหลังเออ
นี่ดูท่านี้ดูท่านี้ เฮ้ยเออ
เซฟเซฟ
เจะเอ้ย
ไปไกลๆกูไป
ยา เฮ้ย
มึงไม่เข้า ยังไม่มึงเข้าได้ยังมึงเข้าได้ยังประตูอะ เฮ้ยต้องยิงข้างล่างหน่อยต้องยิงข้างล่างหน่อยเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
ดูแล้วต้องใช้ท่าไม้ตายกับมัน ฮักกี้สราตัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เตะไปไกลเลยพี่เตะไปไกลพี่ ไอ้พี่กระสุนหมด
โอ้
ที่ไป เตะเข้าประตูตัวเองเหรอ
สุดยอดสุดยอด
ไอเล่เหี้ย
ด่าเพื่อนเราอีก
มันต้องเอาบาซูก้ายิงซะแล้ว เออเซฟประตูครับ เออ เต้
เพิ่งเห็นเป็นนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นคนเอาปืนมาเล่นฟุตบอล
เฮ้ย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 เออ
เฮ้ย
เอ้ยลูกโทษไม่มีเหรอครับ
เฮ้ย เหี้ยแค่
มึงกระโดดอยู่คนเดียววิทย์ เอ้ยกูว่ากูแพ้สองรอบอะเอาจริงดีกว่ามา
มามามา
เออเออจริงป่ะวะ
ไอ้เหี้ยเล่นตัวนี้แหละเอาจริง
เออได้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 คือได้
ผิดด้าน
มาดิมาดิ
อือหือทุย
เออ เฮ้ยสัตว์เฮ้ยสัตว์ ชิบหายละ เฮ้ย
เล่นยาก
โอ้ยทำไมกูตบมันแรงเอ้ยไม่ไม่กูว่าฟิตเนี่ยตบแรง มึงมึงตบไปไหนอะฟิต
อ้า
ไอ้กูรู้ละกูรู้ไอ้วิทวิทลีกกูจะใช้วิชานี้ เออฟัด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 
บอลอาถรรพ์ เอ้ย
โจโจ ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ตัด
เฮ้ย
อาเต้ปูปู
ไอ้เหี้ย
โทษทีกูตีผิดที่ อันตีเข้าตัวเองไอ้สัตว์
อะไรเจ้ะ
อย่ามั่วแรงนะ
ไอ้สัตว์เล่นฟีฟ่ามาเยอะว่ะอย่างไร
เล่นฟีฟ่าไหม ไม่
ไว้
อีกรอบดิอีกรอบดิ
ไม่ยอมไม่เอาดิเอาดิ
เมื่อกี้กูกลัวตีผิด
การ แต่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูเอาจริง ไม่เอาเขากูไม่รู้กูกด
อาฟิตอาฟิตรู้ไหมไอ้เพลงกันมันหน้าแตกอะ
กูเตะเข้าตัวเองเปล่าวะเมื่อกี้
เกือบเกือบไอ ตอนมึงเตะจะเกือบเข้าตัวแล้วไอเลมันตีไกลไอเลมันใช้ skill ตีไกล
โอ้ยกูตบบอล
ชิบหายแล้ว อื้อไอ้ ชิบหาย อ้าวกูอยู่กับไอ้ไอ้ไอ้ต้าแล้วเนี่ย ต้าเพื่อนทีม
ตอนตอนเด็กๆชอบตีชอบตีกับผนัง
เจ้าเตะเข้ามาหนัง
เฮ้ยเข้าประตูเข้าประตูเฮ้ย
เอาว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เทควันโดนี่อยาก
ไอ้สัส
เออ
ผีกับหลังไอ้เหี้ยไม่โดน
เออเตะเตะประตูเตะประตูจะไม่เตะไม่เข้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยล้ำหน้าไอ้สัสล้ำหน้า
ไปเราอัดกันแล้วลูกบอลตอนนี้
เฮ้ย
เออเข้าประตูเย้กูได้ยิงกูยิงกูยิงเว้ย
ไอ้โดเหี้ย
น้อย ใครเตะเข้าตัวเองนะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ไอ้เล่มึงก็เตะกลับดิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เล่นเล่นโหดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอลเขาเรียกว่าบอลผ่านหน้าเว้ย อะไรอะไรอะเตะเข้าตัวเองเหรอครับจะเตะเข้าตัวเองเหรอ
เตะมันกระแทกกลับครับ
เตะแท็ก
เฮ้ยแม่งโหดว่ะ
เฮ้ยเย็นโด เอ้ย
ไปไปไปไกลๆไปไปบอลไป ไอ้เหี้ยแม่งโหดอ่ะเฮ้ย มึงเล่นอะไรพิษ สัตว์เอ้ยสัตว์สัตว์สัตว์เอ้ยสัตว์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 
เฮ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอลดูก่อน
เอ้ย
ประตูโล่ง
หนึ่งต่อหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด
เอาเว้ย หมดเวลาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรับก่อนรับก่อน
เฮ้ย
ตลก
เฮ้ยเร็วเอ้ย เฮ้ยเย้ไอเล่เตะเข้าถึงตัวเอง
ครับ
เจ็ดดู
ครับ
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ครับ
เหลือแค่ห้าพันละ
เฮ้ยไอ้ต้าช่วยกูด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยต้าเฮ้ย
ไม่จบ
เฮ้ยกูวิ่งเร็วกว่าวิ่งเร็วกว่า เฮ้ยเย้ โอ้ย เป็นยังไงครับฝีมือผม
เมื่อกี้กูไม่อยู่ด้วยแหละไปคุยกับน้าไอ้สัตว์ พวกมึงเกลียนไปแค่ไหนอะ
ไม่ต้องถามแค่ไหนกูชนะแล้ว
อะไรบอกกูกากไอ้สัตว์เลิกเล่นเลยเหี้ยนะ
ต่อไหม
ฮะอยู่ที่ไม่เลขแล้ว
เดี๋ยวมันก็สุ่มทีมให้เองไง พิมพ์ไปดิอีกตา
มันดีมันดี
ใครอยู่กับใคร กูไอ้มันน่ะกูว่าหา เฮ้ย
เฮ้ยคราวนี้สีฟ้าว่ะ
โอ้ยอยู่ที่หัวพี่
มันเร็วจังวะทำไมมันเร็วจังวะ
ไอเลเพิ่งเลือกตัว เป็นไงวิธีการเลี้ยงบอลตรงนี้ตาบอลตรงนี้
มามึงมา
เฮ้ยไอ้เล่
เฮ้ยเลยไปเออสุดยอดเลยเพื่อนกูอ่า
เฮ้ยจ้าเปลี่ยนแผนให้มีคนเฝ้าประตูคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องทำตามกูเลย
ไม่ เราใช้ยาสระผม
ทำตามกูใช่ไหมล่ะ
ไม่เราใช้ยาสระผมเหรอ
<laughs> กูคือนายโกตัด
เฮ้ย
ล้าง
เฮ้ยมึงจะเตะมันทำไม เฮ้ย ไอ้ตา เอ้ย เอ้ยดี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 เอ้ยขวางไปเลย
เออดีมาก อ๋อ
เฮ้ยพี่ได้บอลมาแล้ว
แต่ประตู
นี่นายโกออกมาเตะข้างนอกได้เว้ย
เฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ย บอลบักไอ้สัส
บอลบัก
เฮ้ย get back อืม ตัวเล็กละกู อีกแล้วดีแล้วเลยดีแล้วแล้วเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย skill กูไม่อยู่นะ อีตาตี ไอ้ตายตี เฮ้ย เร็วเลี้ยงแล้วครับโอ้โห
เออกว่าจะได้สักที
เออ เออ เรามาอัด
เออ เล่นรายการเฮ้ยเฮ้ยไปได้
เฮ้ยอะไรแล้ว
แม่งโหดว่ะ
ไอเลเตะเข้าประตูตัวเองไม่ได้นะ
แม่งโหดว่ะ
พี่สี่แล้ว
ปี
ว่าไงเหรอครับ
เล่นตัวกากเล่นตัวกาก
จะไฟกับผมมันเร็วไปนะ เฮ้ยไอสัตว์สัตว์สัตว์
เร็วไปหนึ่งปี หรือหนึ่งวิ เอ้ยเอเลมันเต้นอยู่ไปไหนไปไหนคนเรา
นี่หัดเทวะ
มึงมึงต่อยอะไรมึงทำอะไรน่ะมึงทำอะไร เออ ไอเรียมันยืนเหี้ยอะไรวะ
เตะ ไอ้เหี้ยตามมึงทำเหี้ยอะไรประตูมันอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อเหรอนึกว่าสีฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเซฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วไอ้ตั๊ดไอ้เล่มึงยืนทำเหี้ยอะไรวะ เออไอ้แล้วกูแล้วกูทำ
เฮ้ยแล้วโอ
เฮ้ยแล้วกูเตะไปไหน้ล่ะ
โอ้
สการสต็อปบอล
ปัวไอ้ตั๊ดไปไกลๆกูเลย
ไม่รู้อ่ะ
เออเฮ้ยเฮ้ย
กูต่อยเองแหละไกลเลยไหม
มาเลยฉันชื่อเอนโดมาโมรุ
ฉันชื่อว่าเอโดมาโมรุครับผม ผมชื่อเอโดมาโมรุ
ไอ้รู้มึงรับดิ
ไม่ยืนทำอะไรวะ
ผมผมชื่อเอโดมาโมรุครับ
ไอ้ ไอ้ลูกบอล
เฮ้ยยังไงไอ้เหี้ยโน
อ่านคาถาครับพี่ มานี่มานี่
ลูกบอลหัวเราะไอ้เหี้ยโนพ่อมึงตาย
ตูม
เอากินสลัดตันเลยเพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยสุดยอดเลยเลยเพื่อนกู
โอ้ย
เออ
เย็ดโต
สองต่อสองก็เป็น
รอบชิงรอบชิงรอบชิง
สองต่อสองก็เป็นสิบ
รอบชิงครับรอบชิง เอาจริงเว้ยเอาจริงเอาจริง
เอาไอ้เหี้ยเฮ้ย เวลาทุกตัวเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเหลือเมื่อกี้ตัวเดียวที่ยังเล่นได้อยู่
เออดีมากเลยเออ
ชิบหายแล้วเวลาหมดทุกตัวเลย
ไอ้เหี้ยกดปิดเฮ้ย เอ็นโดต้องเซฟไปได้
มึงจะเตะเข้าประตูตัวเองทำไมวะเออ เฮ้ยกูกูรู้ท่าแล้วกูรู้ท่าแล้ว
ไอเอโด
อ๋อกูต้องยืนฝั่ง
เดี๋ยวนะบอลมันจะ
นี้
แล้วมันอยู่ไหนกันแน่เลยบอล
กูทำแบบนี้เออ
เอา
เออ
เน็ตเน่านี่เอง
เออ กูรู้สูตรแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอ้ยเออ เออเออเออ ไอ้สัตว์เตะดิดิอ่ะ
เอ้ ยไอ้เหี้ย
สวยไงสวยไหมสวยงาม สวยงามสวยงาม
แพ้กูกระโดดได้วะ <laughs> ดีใจ
มึงนี่ดีใจดิมึงแพ้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย
ไม่มีกูเลยเหรอวะ